รายงานการขับเคลื่อนความเสมอภาคทางการศึกษา โดยใช้ SEED Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1
นโยบาย 1. ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย 2. ส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน เฝ้าระวัง ดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง 3. ส่งเสริม สนับสนุน ให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ
วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อให้เด็กทุกกลุ่มได้รับโอกาสทางการศึกษาที่เหมาะสมและทั่วถึง 2. เพื่อส่งเสริมการดูแล สนับสนุนและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล 3. เพื่อบูรณาการภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนการศึกษากลุ่มเปราะบาง
เป้าหมายเชิงปริมาณ ประกอบด้วย นักเรียนทั่วไป เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กกลุ่มเสี่ยง ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ด้านพฤติกรรม 4,393 คน เด็กไร้สัญชาติ 54 คน เด็กที่มีความต้องการพิเศษ 1,933 คน เด็กด้อยโอกาส 12,097 คน เด็กพิการในเขตพื้นที่บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 รวมทั้งสิ้น 23,934 คน ได้แก่ นักเรียนทั่วไป 4,453 คน เด็กตกหล่น 780 คน เด็กออกกลางคัน 224 คน เด็กกลุ่มเสี่ยง ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ด้านพฤติกรรม 4,393 คน เด็กไร้สัญชาติ 54 คน เด็กที่มีความต้องการพิเศษ 1,933 คน เด็กด้อยโอกาส 12,097 คน
เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กกลุ่มเสี่ยงเด็กไร้สัญชาติ เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส ได้รับการส่งเสริมให้เข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึง 2. ขับเคลื่อนตามนโยบาย Thailand Zero Dropout มีการดำเนินมาตรการเชิงรุก ส่งเสริมให้เด็กที่ออกจากระบบการศึกษา กลับเข้าสู่ระบบอย่างมีประสิทธิภาพ 3. การจัดการศึกษาหลากหลายรูปแบบ จัดการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย โดยยึดหลักคุณภาพและประสิทธิภาพ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนแต่ละกลุ่ม 4. สร้างเครือข่ายความร่วมมือเข้มแข็ง ประสานงานกับภาคีเครือข่ายทุกระดับ ทั้งหน่วยงานรัฐ เอกชน และชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาและขยายโอกาสทางการศึกษา
การขับเคลื่อนความเสมอภาคทางการศึกษา โดยใช้ SEED Model สพป.ขอนแก่นเขต 1 ผลสำเร็จจากการดำเนินงานเพิ่มโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา สพป.ขอนแก่นเขต 1 1. ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 2. ดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 3. เพิ่มโอกาสเรียนรู้อย่างเท่าเทียม ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. การมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็ง 2. การพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามบริบท 3. เสริมสร้างสมรรถนะครูและบุคลากร 4. ส่งเสริมองค์ความรู้แก่ผู้ปฏิบัติงาน 5. ระบบนิเทศติดตามและประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ 6. สร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ ข้อเสนอแนะ 1. เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 2. พัฒนาโรงเรียนต้นแบบและสำนักงานเขต เป็นแหล่งเรียนรู้ 3. ใช้โรงเรียนที่สำเร็จเป็นพี่เลี้ยงให้โรงเรียนอื่น 4. สร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้และสื่อดิจิทัล 5. สร้างเครือข่ายความร่วมมือหลายภาคส่วน 6. กำหนดนโยบายด้านโอกาสและความเสมอภาคในแผนพัฒนา 7. ปรับปรุงกองทุนสวัสดิการช่วยเหลือนักเรียนด้อยโอกาส 8. ทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายอย่างเป็นทางการ 9. สร้างระบบติดตามประเมินผลและปรับปรุงต่อเนื่อง
สพป.ขอนแก่นเขต 1 ขอบคุณค่ะ